สวัสดีครับมาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family ครับผมวันนี้นะครับ พี เอฟ ก็ มีสาระดีๆนะครับนำมาบอกนำมาเสนอกันนะครับกับ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี มือใหม่นะครับผมที่ก้าวเข้ามานะครับอยากจะทดลองทดลองเลี้ยงทดลองเล่นดูนะครับผมว่า จะจะใช่สิ่งที่เราตามหาไหมใช่สิ่งที่เราชอบไหมนะครับผม ก่อนที่เรา จะท้อนะครับผม เราลองลองเล่นกับมันดูก่อนนะครับลองหาวิธีนะครับที่มันถูกนะครับคือไม่ต้องถูกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับหาวิธีที่มัน ถูกกับคนส่วนใหญ่ที่คนส่วนใหญ่เขาเล่นกันนะครับผมหรือว่าที่คนรุ่นพี่เรานะครับได้ลองเล่นกันเกิดมาขนาดนี้น้องที่เปิดเข้ามาใหม่ๆอาจจะงงว่าอ้าวเฮ้ย พี เอฟ แม่งเข้ามาคุยอะไรวะนะครับช่วงนี้อาจจะดูโทรมๆหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้เดินลวดวัวนะครับผมก็เมื่อวานเดินลวดวัวไปอีกหกไร่ก็แย่อยู่ <laughs> แย่เลยนะครับผมวันนี้ก็เพิ่งฟื้นขึ้นมานะครับมีน้องๆหลายคนทักถามเข้ามาว่าทำไมช่วงนี้ พี เอฟ ไม่ได้ลงคลิปเลยนะคือ ฝนตกพายุเข้านะครับทำอะไรไม่ได้เลยนะขึ้นเริ่มซื้อเหล็กซื้ออะไรมาจะทำล็อกผสมใหม่นะครับอยู่ในนี้โรงเรือนในนี้นะครับผมกันฝนอย่างดีนะก็จะเป็นโรงเรือน อ่าเป็นล็อกผสมแล้วก็เป็นโรง เขาเรียกว่า โรงอนุบาลนะครับพีเอฟจะขึ้นล็อกอนุบาลใหม่ด้วยนะครับถ้าขึ้นเสร็จแล้วเราก็คงจะได้ดูวิธีการเลี้ยงกันเพลินๆต่อไปนะครับผมแล้วก็จะเป็นล้าวเลี้ยงด้วยนะครับคือจบอยู่ในนี้เลยนะครับแต่จะไม่ได้เป็น ใหญ่โตมโหฬารอะไรประมาณนี้นะครับก็คืออยากจะทำในนี้ให้มันจบเลยคือ ล้าวผสมก็จะมีพ่อแม่พันธุ์อยู่ในนี้นะครับผมส่วนหนึ่งก็จะเป็นพวกหัวกะทิที่คัดมาแล้วนะครับผมใครที่ติดตามฟาร์มในไร่เนาะ ก็จะเห็นว่า พี เอฟ เนี่ยทำหัวเชื้อมาประมาณสองปีแล้วที่ตามมานี้นะแต่ก่อนหน้านั้นนะครับผม พี เอฟ ทำไก่ไทยมาเนี่ยตั้งแต่ปีสี่หกก็ลองคิดดูนะครับมาถึงตอนนี้นะครับ ชุดแรกๆของปีสี่หกเนี่ยก็ <coughs> สืบสายเลือดมา อยู่หนึ่งหนึ่งแม่นะครับคิดดูดีตั้งแต่ปีสี่หกใช้เวลากี่ปีนะครับแต่สืบสายเลือดมานะครับที่เอามารวมรวมรวมกันนะเหล่านู้นเหล่านี้เหล่า อะไรที่มัน ที่เราคิดว่ามันน่าจะโอเคแล้วก็มารวมรวมแล้วอัดบีบอัดเข้ามาอยู่ อยู่ชุดหนึ่งนะครับผมมีสายอยู่นะครับสายเก่าแก่เลยเนี่ยอยู่ประมาณสามแม่นะครับแต่ที่ใช้อยู่จริงๆเนี่ยที่ใช้อยู่จริงๆที่ดันเอาไว้เป็นแม่หลักแม่หัวแก้วหัวแหวนเนี่ย คือหนึ่งแม่นะครับผมแล้วก็อีกสองแม่ที่เรารอเจรไนเออคือมันก็เป็นเหล่าเดียวกันนี่แหละนะครับก็ลองดูเช็ครอดูเช็คนะครับผมแต่พอดีแม่หลักที่เรากลับเก็บไว้หนึ่งแม่เนี่ย ผลงานลูกก็คือเจ้าดำพยักนะฮะใครตามนะครับเจ้าดำพยักใจลูกออกมาตอนนี้คือลูกดำพยักใช้ได้นะครับโอเคเลยนะครับแต่เสียอยู่อย่างเดียวคือ ลำพยัก เมื่อก่อนพี่เป็นคนเล่นไก่ใต้นะครับผมเพราะฉะนั้นจะเป็นไก่เดือย นะครับก็จะผสมว่าไก่เดือยเพราะฉะนั้นลำเขาจะไม่โอเคลำเขาจะไม่ดังบุ้มบั้มอลังการนะครับไม่บูบู เขาจะแค่จึ๊กจึ๊กนะครับถ้าเกิดคนที่เล่นไก่บ่อยๆเขาจะรู้ว่าไอ้จึ๊กจึ๊กเนี่ยมันแม่งมันกว่าบูบูอีกนะคือถ้าใครดูมวยเนี่ยพวกที่เตะตูมตูมเหมือนเตะแบบเตะทิ้งเตะขว้างเตะให้กระเด็นกับเตะบูแล้วลงไปกองเนี่ยนะไอ้ไอ้บูดีกว่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะ ดำพยักเนี่ยนะครับผมเจ้าดำพยักเนี่ยเตะบุ เตะแบบจึกจึกนะครับคือคือคือ คือเน้นเน้นเนี่ยเน้นเน้นเนื้อเนื้อแต่ข้อเสียคือ คือคือเราเราพัฒนามาจนเราคิดว่ามันโอเคแล้วแต่ดัน ทะลึ่งทะลึ่งดำพยักดันไปได้ เชื้อสายของตานะครับซึ่งเป็นไก่เดยเข็มเพราะเป็นไก่เดยเข็มพอมาถึงเชื้อพอถึงรุ่นเจ้าดำพยักจากเดยเข็มมันเลยกลายเป็นเดยไม่เข็มแบบเข็มเข็มเลยอะคือคือตาเขาเข็มแต่มันยังยาวไงแต่อันนี้ไม่เข็มแล้วแบบ โผล่มาปิ่มๆเท่าเม็ดกระโพดอะนะครับก็เลยเป็นกลายเป็นปัญหาที่แบบแม่นี้มันดีมากมันครบทุกอย่างนะครับผมเอาไปเติมกับพ่อหนักมันก็ออกมาหนักนะครับแต่ยังติดอยู่ที่ว่าไม่ไม่ลูกออกมาเป็นเดือยเข็มก็เป็นเดือยเป็นเดือยคุดหรือเดือยกามช้างอย่างเงี้ยใครรู้จักมั่งเดือยกามช้างมันจะใหญ่เท่านิ้วโป้งแต่มันจะออกมานิดเดียวนะครับออกมาแค่เป็นแบบ เท่าฟันกรามเราอะเออประมาณนั้นนะครับผมแต่บางตัวที่บางแม่ที่เราใส่ไปเนี่ยอย่างเจ้าเขียวสดที่ส่งไปเนี่ย เป็นลูกดำพยักอ่ะแล้วเราไปใส่กับอีกแม่หนึ่งแม่ต่างสายเลย นะครับลูกมันออกมาคือแบบ ครบทุกอย่างเลยครับมันมันโอเคเลยมันพีเอฟรักมันเลยอ่ะนะฮะแล้วเดือยก็แก้ปัญหาได้นะครับเดือยก็ออกมาเป็นค่อนข้างที่จะโอเคใช้งานได้นะครับผมก็เลย ก็เลยถูกใจนะครับผมก็เลยต้องต้องเก็บแม่ของเจ้าดำคือเลยต้องเก็บแม่ของเจ้าดำพยักเนี่ยไว้แล้วก็จะเอาไปเข้ากับตอนนี้ซึ่งเป็นเป็นพ่อตัวใหม่ พอดีมีอะไรเข้ามา ไก่มันตกใจนะครับเป็นพ่อตัวใหม่ที่เดือยค่อนข้างยาวคือเจ้าจงอางนะครับเจ้าจงอางดำเนี่ยนะเป็นอัศวินดำนะครับก็จะเดือยใหญ่ นะครับเดือยใหญ่และยาวมันก็เข้าทางกับของเราพอดีอ่ะคราวนี้มาเข้าเรื่องว่า พี เอฟ เกิดมาตั้งนาน พี เอฟ จะมาคุยเรื่องอะไรนะครับคราวนี้มาสำหรับ เอฟ ซี นะครับมือใหม่ที่เข้ามานะครับแล้วจะเจอว่าปัญหาว่า เราจะเริ่มจับไก่หนุ่มเนี่ยขึ้นมาเลี้ยงเนี่ยตอนไหนดีเออมาข้อมามาครอบสุ่มไว้เสร็จแล้ว แล้วไก่ยังไม่ไม่เต็มตัวยังไม่ใจยังไม่ยังง้องแง้งอย่างนี้ดีกว่ายังไม่บางบางตัวยังไม่กล้าสู้หน้าแม่ไก่เลยนะครับ พี เอฟ จะยังไงนะครับมีวิธีแนะนำน้องๆไหมอ่ะ พี เอฟ ก็จะมีวิธีแบบนี้นะฮะเดี๋ยวจะมาบอกให้ฟังมามาลองฟังวิธีเด็ดกันนะครับคือ คือตอนนี้ดำพยัคฆ์ พี เอฟ ส่ง เอฟ ซี ไปแล้วอ่ะ ดำพยัคฆ์ส่ง เอฟ ซี ไปแล้วนะครับก็จะมีตัวใหม่ที่มาครอบสุ่มไว้นะครับผมเป็นตัวที่ พี เอฟ คิดว่าก็น่าจะขึ้นมาแทนเจ้าดำพยัคฆ์ได้แต่จะเป็นคนละคนละพ่อนะครับผมแต่สายแม่เนี่ยก็จะค่อนข้างใกล้เคียงกันนะฮะเพราะว่าก็อย่าลืมว่า พี เอฟ ทำมาสายมันก็มันก็คงปนเปเข้ามาบีบอัดเข้ามากันจนแบบ คือแม่แม่ไก่เนี่ยมันจะมีสายเลือดที่มันเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นพี่เอฟก็จะเติมแต่จะนำเข้าแต่ตัวผู้นะครับผมเพราะฉะนั้นปิดประตูเรื่องการที่จะเห็นพีเอฟนำเข้าแม่ไก่นะฮะอาจจะ ถ้ามีก็คงจะน้อยมากนะครับซึ่งใครตามมาสองปีนี้ยังไม่เห็นพีเอฟนำเข้าแม่ไก่ไทยนะครับผมจะมีก็เป็นสายต่างชาตินะฮะอ่ะคราวนี้มาดูกัน ไก่หนุ่มนะครับพีเอฟกลับมายังไม่สู้หน้าแม่ไก่เลยแล้วเรามีวิธีแก้อ่าเราจะมีวิธีทำยังไง แรกๆต้องบอกก่อนพีเอฟจะจับไก่มาอยู่ประมาณหกเดือนนะครับผมหกเดือนที่จับมาขังนะสอยคอยังไม่สุดขนหางขนปีกยังไม่สุดนะครับแต่เขาจะเริ่มทะลึ่งเวลาอยู่ในฝูงก็คือพี่เอฟจะจับไอตัวหัวฝูงมาแหละมานะครับผมเขาก็เขาจะเริ่มไล่ทับสาวในฝูงในฝูงเขาแล้วแต่แม่ไก่ที่อายุเยอะกว่า นะครับที่ที่อยู่คุมที่อยู่ในร้าวเดียวกันเนี่ยเขาจะยังไม่สู้พี่เอฟจะจับมาครอบสุ่มแบบนี้ครับ อ่าคือทำไมพี่เอฟใช้สุ่มแบบนี้นะครับผมสมัยก่อนมันก็จะมีแต่สุ่มไม้ไผ่แล้วนี่แหละ แต่คราวนี้ไก่ใหม่ๆอ่ะเขาก็จะเปรียวในระดับหนึ่งใช่ไหมเราก็จะจับยากแต่ถ้าเกิดเป็นสุ่มแบบนี้ตัวนี้ก็ยังติดเปรียวนะครับผมแต่ก็ค่อนข้างเชื่องแล้วเราจะเปิดตรงนี้ได้แล้วเราก็จะค่อยๆจับเขาได้ใช่ไหมอ่าพอเราจับเขานะครับมาขามาครอบสุ่มไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะฮะแล้วเราจะเริ่มเอาเขาใส่ ลู่อเนกประสงค์นะครับใครที่ตามมาจะเห็นลู่อเนกประสงค์ของพีเอฟคือลู่ออกกำลังกายให้เขาอยู่ในลู่อเนกประสงค์นะครับผมอยู่ริมสุดนะครับของพีเอฟ เอ่อของพีเอฟจะขังไว้ไอ้จะลู่ครับพีเอฟจะวางไว้นะครับอีกฝั่งหนึ่งจะโล่งอีกฝั่งหนึ่งจะติดกำแพงนะฮะพีเอฟก็จะใส่ไว้ล็อกที่ อ่าล็อกที่มันมันโล่ง ล็อกที่ด้านข้างโล่งนะครับผมแล้วสุ่มสุ่มลูกที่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 ขังเจ้าไก่หนุ่มเนี่ยพีเอฟก็จะเอาไก่ตัวหนึ่งมาใส่ หลายคนอาจจะงงว่าเอาถ้าเกิดไก่ใหม่เนี่ยมันยัง กลัวอยู่ทำไมเอาไก่ที่มามาใส่ตัวหนึ่ง เราจะต้องไปเฟ้นหาดาวนะครับเราต้องไปเฟ้นหาดาวคือเราจะไปหาไก่หนึ่งไก่นะครับที่เขาบอกว่าเคยได้ยินไหมไก่หมดเชลยนะคือไก่ที่ อายุค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับหรือไม่ก็ไก่ที่ผ่าน ศึกมาหนักนะครับแล้วเขาจะรู้สึกว่าอยู่ดีเขาจะรู้สึกกลัวสังเวียนกลัวไก่กลัวทุกอย่างนั่นแหละคือคือบางทีเขาผ่านศึกมาเยอะมากจน จนเขาท้อจนเขาออก คือไก่ออกไก่แหละเอาพูดง่ายคือที่ไม่สู้ไก่แล้วอ่ะนะครับไม่เอาไก่ตะกอน้อยนะครับผมไม่เอาไก่ตะกอน้อยหรือไก่อยู่ในฝูงที่เขาที่เขาคุมอยู่เราไม่เอานะครับเราเอาไก่ที่อายุเยอะๆที่ไม่สู้ไก่แล้ว มาขังไว้ข้างๆเขาครับไก่ตัวหนุ่มก็จะเริ่มรู้ว่าเฮ้ยนี่อายุเยอะกว่าเฮ้ยแต่ไม่สู้เราเว้ยเขาก็จะเริ่มจากยืนตัวรีบเขาจะเริ่มภูมิฐานขึ้นเริ่มพองขึ้นนะครับเขาก็จะเริ่มมีความรู้สึกว่าไอ้ ตัวนี้ไม่สู้เรานี่ใช่ไหมเราก็ขังเสร็จแล้วนะครับเราก็เอาข้าวใส่ให้ตัวไก่แก่กินก่อนใช่ไหมไก่หนุ่มพอเริ่มหิวข้าวก็จะเริ่มเลาะไงก็จะเดินเลาะไงเขาก็จะเดินเลาะไอ้ตัวอยู่ในสุ่มก็อยู่ในสุ่มแคบๆไอ้ตัวที่เราขังไว้ในในล็อกอเนกประสงค์เราเนี่ยมันก็จะเดินได้เดินได้ยาวเดินได้ยาวก็จะเดินเลาะไปเลาะมาก็จะเริ่มเห่าเห่านะเข้านะเข้าไอ้ตัวนั้นตัวที่ไม่สู้ไก่ที่อยู่ในสุ่มก็มองมาเห็นก็จะตกใจก็จะทำหัวหยองมั่งยกปีกมั่งมีอาการถือว่ากลัวมั่งตัวหนุ่มก็จะเริ่มกระทุ้ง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 ใช่ไหมครับวันดีคืนดีเราก็เอามายั่วนะครับจับยั่วนะครับให้ไก่หนุ่มไล่ให้ไก่หนุ่มไล่ไอ้ตัวนั้นก็อยู่ในมือเราเหมือนล้ออ่ะเอามาล้อล้อล้อให้มันให้ไก่หนุ่มไล่แล้วไอ้ตัวนั้นมันกลัวมันก็จะร้อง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 แบบนี้แล้วก็ยั่วให้เขาบินบินใส่มั่งอะไรมั่งนะครับเสร็จแล้ว ล็อกกันเนี่ยผสมมันมีสองฝั่ง พอคราวนี้ไก่หนุ่มเราเริ่มรู้แล้ว เราเริ่มร้อนได้สักสองสามวันแล้วเราก็เอาไก่ ไก่ที่ไม่สู้มาใส่ไว้อีกล็อกหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็โรยข้าวให้ตัวไก่แก่กินเหมือนกัน แต่ให้กินติดฝั่งให้ติดติดติดฝั่งเลยนะครับติดกับฝั่งของไก่หนุ่มที่อยู่เลยเดี๋ยวไก่หนุ่มไก่แก่ก็จะเดินเข้ามากินไงกินข้าวใกล้ๆไก่หนุ่มมันก็จะวิ่งกระทุ้งมั่งอะไรมั่งแบบก็จะเริ่มซึมซับซึมซับซึมซับนะครับผมแล้วเราต้องหาสีเหมือนกันนะครับผมเราจะมีไก่สองตัวอีกตัวหนึ่งสมมติสีเหลืองหาที่มันใกล้เคียงกันคล้ายๆกันให้มันคล้ายกันให้มากที่สุดอะ สมมติสีเหลืองก็หาสีเหลืองสองตัวที่รูปทรงคล้ายๆกันนะครับเอาให้มันคล้ายกันให้ได้มากที่สุดนะฮะ วันดีคืนดีนะครับผมจังหวะ จังหวะที่ไก่หนุ่มเราเริ่มห้าวๆเนี่ยให้เอาตัวแก่ที่ไม่สู้ไก่ออกแล้วก็เอาตัวที่คล้ายกันแต่สู้ไก่ใส่เข้ามานะครับใส่เข้ามาแล้วเราก็เข้าไปอยู่ในล็อกด้วยนะครับดึงหางไว้ดึงหางไว้ดึงหางตัวไก่แก่ไว้นะครับดึงหางอีกตัวหนึ่งที่สู้อ่ะดึงถอยดึงถอยนะครับให้เขาพองขนตะกุยจะเข้ามาแล้วก็ดึงถอยให้ให้ไก่หนุ่มเราวิ่งกระแทกใส่วิ่งกระแทกใส่ แล้วก็ปล่อยสาด ปล่อยสาดตุ้มตุ้มตุ้มสามทีสี่ทีก็ช่างแล้วจับออกอย่าสาดนานเดี๋ยวไอ้ไก่หนุ่มมันจะรู้นะครับผมก็สาดแค่นั้นแหละแล้วก็เอาออกนะครับเอาออกแล้วก็เอาไอ้ตัวที่ไม่สู้มาใส่เหมือนเดิม นะครับทำอย่างนี้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับทำอย่างนี้ประมาณอาทิตย์หนึ่งไก่เขาก็จะเริ่มเห่าเริ่มเห่าเริ่มดุเริ่มเห่าเริ่มดุเสร็จปุ๊บเราก็ไปหาไก่ อายุใกล้ๆกันที่สู้ไก่แล้วมาขังซุ่มไว้นะครับแล้วก็ดูปฏิกิริยาของไก่หนุ่มเรานะฮะ ว่าเริ่มกระทุ้งไหมถ้าเริ่มกระทุ้งเมื่อไหร่นะครับผม ให้ใส่คนละฟากนะครับให้ให้วิ่งกระแทกกันสักห้าที แล้วก็จับออกนะครับแล้วก็เอาตัวที่ไม่สู้ไก่มาใส่ไว้เหมือนเดิมนะให้เขาวิ่งล้อวิ่งล้ออย่างเงี้ยเสร็จแล้ววันสักอาทิตย์หนึ่งหรือว่า สามสี่ วันก็เอาตัวไก่รุ่นเดียวกันที่เขาสู้แล้วเนี่ยมาพัน มาพันแข้งใช่ไหมแล้วก็เอาใส่อีกฟากหนึ่งให้เขาวิ่งกระแทกกระแทกกันอย่างนี้นะครับผม ทำอย่างเงี้ยสักประมาณเดือนหนึ่งนะครับไก่เราก็จะ แข็งแรงนะครับแข็งแรงด้วยนะครับจิตใจก็จะห้าวหาญด้วยนะครับเหมือนไก่หนุ่มตัวที่เบียบให้ดูเมื่อตะกี้นี้นะครับตอนแรกมาครอบสุ่มใหม่ๆยืนหงอยืนหงอยยืนแบบไม่เอาเป็ดเอาไก่ไม่มีขัน นะครับตอนนี้นะครับทำมาได้หนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับผมอ่าหนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับหลังจากที่ส่งเจ้าเขียวสดไปก็เริ่ม เพราะว่าเขามาอยู่ตอนนี้พร้อมเจ้าเขียวสดไงเขารู้ว่าเจ้าเขียวสดอยู่ตรงนี้แล้วเจ้าเขียวสดเป็นไก่ที่ดุมาก คือวิ่งกระแทกมากทำให้ไก่อื่นกลัว นะก็เลยพอเขียวสดไปปุ๊บตัวนี้ก็เริ่ม จะเริ่มดันขึ้นมาแล้วก็เป็นเคล็ดลับสำหรับน้องๆ เอฟ ซี นะครับที่ลองลองเข้ามาอย่าเพิ่งไปรีบโอ้โหไม่ใช่แบบได้ไก่มาหนึ่งตัวเสร็จปุ๊บ เงี่ยนนะเงี่ยนนะรีบเอาไปฉะปาดะ รีบเอาไปฉะปาดะเลยไปถึงได้โอ้โหไปออกไปหานอกบ้านมั่งหรือว่าไปเอาไก่ คูไปเอาไก่คูมาที่แบบ กักๆเลยแล้วมาพันนวมแล้วให้ไก่เราเตะ มันจะท้อนะครับผมไอตัวหนุ่มเรามันจะท้อแล้วเราก็จะเสียไงจะเสียของดีๆไป แต่เย็นๆครับเอามาเอามาออกกำลังกายเอามาจับเล่นให้คุ้นมือเอามาแบบว่าประคบประหงมนะเอามาใช้วิธีของพี่เอฟเนี่ยออกกำลังกายไปมั่งเอามาวิ่งกระแทกกันมั่งคนละฟากกำแพงอะไรอย่างนี้นะครับผมทำอย่างเงี้ยสักเดือนถึงสองเดือนนะครับตัวไก่หนุ่มตัวเนี้ยของพี่เอฟนะก็จับมาช่วงนี้ตุลาพฤศจิกานู่นเนี่ย ตุลาพฤศจิกาธันวานะครับผมประมาณต้นต้นธันวาน่าจะถึงจะเริ่มเอาออกฉาปะดะประมาณเดือนสองเดือนนะครับก็รออายุเขาด้วย โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับคุยกันเล่นขำๆนะครับอย่าซีเรียสมากโอเคคลิปนี้เพียงไปละบ๊ายบาย